ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ลำไยต้องการใช้น้ำมากที่สุดนะครับ ต้องเพิ่มปริมาณการให้น้ำ การตัดแต่งกิ่งช่อนะครับ ผลที่ดกเกินไปควรตัดออกให้เหลือประมาณ 40-50 ผลต่อช่อนะครับ ตัดผลเล็ก ช่อผลที่เล็กๆออกบ้างนะครับ จะทำให้มีผลใหญ่ขึ้นนะครับ สำหรับปุ๋ยทางดินนะครับ เราก็จะพ่นเราก็จะใส่ 15 เสมอบวก 15 00 หรือ 25 77 ก็ได้นะครับ ควรจะใส่ทุก 15 วันครั้ง ใส่ไปต้นละประมาณกิโลนะครับ ใส่บ่อยๆก็ได้นะครับ เฝ้าระวังศัตรูลำไยพวกเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะครับ ช่วงนี้ระบาดมาก แล้วก็ ระวังเชื้อรานะครับ ถ้ามีเพี้ยหอยเพี้ยแป้ง มูลของเพี้ยพวกนี้ก็จะหวานนะครับ จะทำให้เชื้อราดำนั้นมาเกาะได้ ก็เฝ้าระวังแล้วก็พ่นป้องกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ค้ำยันกิ่งนะครับ กิ่งที่ ใหญ่ๆเล็กๆ กิ่งที่มีผลดกๆนะครับ ค้ำยันกิ่งเพื่อป้องกัน จากพายุฤดูร้อนในช่วงนี้นะครับ ปุ๋ยทางใบก็พ่นได้นะครับ แคลเซียมโบรอน ปุ๋ยสูตร 30 20 10 หรือว่าเป็นปุ๋ย สูตรเสมอก็ได้นะครับ พ่น บำรุงนะครับ แคลเซียมโบรอนนั้นขาดไม่ได้นะครับ อาหารรองนะครับเมจิกคิวโรฟอร์หรือว่าพวก สาหร่ายทะเลหรือว่าพวกแมกนีเซียมรวมพวกนี้นะครับ ก็ที่เน้นๆก็เรื่องน้ำนะครับ เรื่องน้ำแล้วก็การป้องกันเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะครับ ช่วงเดือนเมษายนนะครับ น้ำต้องใส่ประจำนะครับ สม่ำเสมอนะครับ อากาศร้อนอากาศแล้งนะครับ